สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นเกม เป็นเกม เอ่อ ธีมปาร์ค Tycoon ทู ครับทุกคน ธีมปาร์ค Tycoon ทู นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่น ธีมปาร์ค Tycoon ทู น่าเล่นมากตอนนี้ขอปิดเพลงอ่ะ เดี๋ยวนี่กระฉิก เปิดให้เหลืออันนึงแล้วกันนะทุกคนน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมั้ง เออ คนครับผมให้ทุกคนทายนะคะว่าผมอยู่ตรงไหน ทุกคนครับทุกคนว่าผมอยู่ตรงไหนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยครับ เฉลย ผมอยู่ตรงนี้นี่เอง ลบก่อนนะนึงนะ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เห็นไหม ผมอยู่ตรงนี้เองเห็นผมไหมครับทุกคน เห็นปะ ทุกคนครับผมมาเอา Robux ไปเติม ผมเอา Robux ไปเติมอะไรทุกอย่างเยอะแยะ นี่นะครับ อยากโดนส้นตีนเน้นๆครับพี่น้อง อยากโดนส้นตีนเน้นๆครับพี่น้องดูสิครับเสื้อผม แว่นตาโคตรใหญ่ กางเกงลายสไปเดอร์แมน นี่ครับทุกคน ผมคือสไปเดอร์แมนตัวจริง นี่ขนาดกางเกงยังเป็นกางเกงแบบสไปเดอร์แมนเลยเฮ้ยอย่าพูดพร่ำทำเพลงหน่อย มาทุกคนเรามาเล่นกันเลยต่อจาก ตอนนั้นเลยที่เราเล่นไปผมไป เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินมาถึงได้หนึ่งหมื่นนะครับทุกคน พอถึงหนึ่งหมื่นมันก็ทำอะไรเยอะแยะเยอะแยะเต็มหมดเลยได้แล้วก็สร้างเออทุกคน มาเลย เฮ้ยทุกคนผมสร้างอันนี้ไปยังวะสร้างแล้วสิ <coughs> อืมผมสร้างไหนดีครับทุกคน นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ คุณเข้าเยอะอยู่เนี่ย ผมจะวางเป็นอันนี้เลยนะครับทุกคน อืมวางไปเลยสองอันในแนช อย่าพูดปั๊มตำปิงนะทุกคนเราต้องรีบทำถ้าเราช้าแม้แต่เน็ตเดียวก็คือคลิปมันจะยาวมาก ยาวแบบที่ไม่มีใครคาดฝัน นะครับทุกคนนี่ครับผมก็จะเปิดตัวเครื่องเล่นนี้มาเลยนะคะราคาสิบห้าบาท กับทุกคน ผมไม่จักตกแต่งแล้วอ่ะขี้เกียจเปลืองตังค์ด้วย นี่ครับทุกคนตกแต่งแค่สองอันพอเออแค่นั้น เยี่ยม มาดูกันว่าอันนี้จะมีคนเล่นไหมมันจะมีคนเล่นไหมไม่รู้นะทุกคนนี่อันนี้อันนี้เลยสบายเลยอ่ะ อันทุกคนผมไม่รู้ไปกันเลย ผมขอวาดรูปเล่นตรงนี้หน่อยนะครับทุกคน เอิมอ้าว ไม่วาดแม่งแล้วนะครับทุกคน นี่แหละชีวิตประจำวันของผมก็ถ่ายคลิปวันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับทุกคน เฮ้ยสายชัด เออ วันนี้นะครับผมไม่ได้ไปโรงเรียนทุกคนผมไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะฝนมันตกฝนมันตกแล้วผมก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะ เออแปลกๆแล้ว ก็ผมก็ไม่ได้ไปโรงเรียนหรอก ผมไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะผมไปโรงเรียนไม่ได้ฝนมันตกนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนผมก็จะ เอ้ยพูดไม่ได้ ก็จะวาง ไว้นี้เลย นี่ทุกคนผมจะทำเป็นเครื่องฟาร์มเงินเลยนะสามารถเอาไปสร้างตามได้นะทุกคนแล้วแต่ทุกคน เอ๊บ บ้ง โป้ วางไปเลย โอ้ยลืมมือนี้อ่ะวางด้วยนะครับทุกคนถ้าเราไม่วาง มันก็จะไม่มีทางออก อ่ะเรียบร้อย ลดราคาด้วย กี่นาทีแล้ววะ สี่นาที เออยังพอได้อยู่นี่ครับทุกคน มันทุกคนว่าป้ามันมืดไหมมันมืดไหมทุกคน เออเปลืองตังค์ไม่ทำดีกว่าสวย ทุกคนตรงนี้นะ เราก็จะทำไม่ทำมากนะเปลือง เงิน อ้าวทุกคนผมคิดออกแล้วผมจะวางอันนี้ <coughs> รถไฟมหัศจรรย์บอกเลยรถไฟสรรหาของผม นี่แหละสรรหามาเล่นจริงพื้นที่ก็ยิ่งไม่พอ เอ้ยผมค่อยวางดีกว่าทุกคน เดี๋ยวตังหมด บางทีก็ตังหมดผมหมดปิ๋วดิ๋วดิ๋วเลยนั้นน่ะ วางมาได้ยังวะเอ้ยเอ้ยยังยังยัง นี่ <coughs> อันนี้เลย ยังเจ้าอ่ะโห ทางออกตรงนี้เลยนะครับตะเกิส ลูกโกสุลอยบ่อน้ำมัน นี่เปิ้งแบบนี้วางมาเลย จิงกะเบลจิงกะเบลทุกทุกคนครับ ทุกคนครับผมวันนี้ผมก็ คลิปนี้มันก็อาจจะไม่สนุกมากเลย ทุกคนก็ไม่เป็นไรแต่หน้าปกคลิปผมจะทำนะทุกคนเพราะว่าที่ผมถ่ายคลิปมาผมไม่ได้ทำหน้าปกคลิปเลย ที่ผมทำคลิปมาผมไม่ได้ทำหน้าปกคลิปเลยอะ ผมเดี๋ยวผมจะทำหน้าปกคลิปสวยๆนะทุกคนใช่ไหมรอดูในคลิปนี้ ใช่ไหม เฮ้ยทุกคนวางวางวางลืมแล้วลืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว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 ผมวางร้านอาหารไปได้ยังวะ ไม่มีร้านอาหารเลยเดี๋ยวผมต้องวางก่อนนะอาหาร เปลืองตังค์ไม่วางแล้วทุกคนเออทุกคนมันเปลืองตังค์ก็ได้ไม่วางนะครับผม มีเงินอยู่สองพันนะครับโบก อืม เออวางมันแบบนั้นแหละเออแบบนั้นแหละโอ้โห ทุกคนครับดูสิผมอันดับสามนะแล้วคน เฮ้ยทุกคนครับระหว่างรอเงิน แล้วทุกคนผมขอยืน เอ เค เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินก่อนนะทุกคนผมจะยืนตรงนี้นะผมจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินตรงนี้ไป เอ เอฟ เค ฟาร์มเงินเลย มาแล้วครับทุกคนผมมาแล้วทุกคน จริงๆผมไม่ได้รอหรอก ผม จริงๆครับผมไม่ได้รอหรอกครับทุกคนดูนี่ อันนี้เลยครับ แปด Robux นั่นแหละผมเติมแปด Robux เพื่อได้เงิน หกพัน บาท เพื่อได้ ห้าพัน บาท ตอนนี้ผมมีอยู่ หกพัน นะครับ <laughs> เติมเอาไม่ต้องรอทุกคน มาละทุกคน <laughs> เติมเอาไม่ต้องรอหรอก เฮ้ยทุกคนครับ ผมว่า ผมน่าจะเอาอันไหน ดีกว่านะทุกคนใจบ้างครับ ว้าวว้าวว้าว เอ๊บเอ๊บปิ่งปิ่งปิ่ง นี่แหละทุกคนคือสิ่งที่ผมต้องการ ขี้เกียจรอก็แบบนี้แหละเออคนแบบนี้แหละเออรวยอ่ะเออ อีอีอี มาทุกคนทำต่อทำต่อ ทางลาบทางยาววืดบาตาราตึดตึด หนึ่ง ชอย ใส่ติงตั้งต่อย นี่ครับทุกคนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยฮะ วัดรัตนโกสินทร์ทุกคนใครเคยไปเรียนโรงเรียนที่นี่บ้าง เสื้อโรงเรียนสังคังคณะมังซักผ้า นี่แหละทุกคนผมมีเงินอยู่มาสามร้อยกว่าบาทได้ทุกคนมีเงินอยู่สามเลย อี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 ทุกคนมีเงินอยู่สามเลยผมไม่เป็นไรหรอกผมรวยอยู่แล้วทุกคน ทุกคนครับถ้าผ่านไปอีกหนึ่งปี สองพันยี่สิบหก ผมจะซื้อห้อง cast เกมของผมนะถ้าผมมีตังค์อ่ะเออสมมติอะถ้ามีตังค์อ่ะผมจะซื้อห้อง cast เกมของผมเอง แต่ผมจะไม่ซื้อคอมนะเพราะผมเล่นคอมไม่เป็นผมจะซื้อแค่แท็บเล็ต มีอยู่แล้วนี่หว่าลืมไป เนี่ยครับทุกคน เอออะไรวะ เนี่ยทุกคนดูดูดูดิ ทุกคนครับมาเล่นกับผมเปล่าทุกคนครับมาเล่นกับผมไหม อ่ะมาเล่นกับผมกัน ทุกคนครับผมจะพาทุกคนเล่นนะ ไป โอ้ทุกคนโคตรเท่โอ้โหทุกคนผมกำลังขึ้นครับกำลังขึ้นครับดูสินั่น ครับต้องเอฟเพลาเงินอีกแล้ว เฮ้ยทุกคน ดูนี่นะทุกคน สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือกูจะจะจะตายก่อนไหม ทุกคนครับนี่คือเกมที่ผมชอบที่สุดในโลกและ เนี่ย เกมธีมปาร์คไทคูนทูนะครับ ธีมปาร์คไทคูนทูนะครับเนี่ยโคตรหนุกอะธีมปาร์คไทคูนทู ธีมปาร์คไทคูนทู ธีมปาร์คไทคูนทูนะครับทุกคนโคตรสนุกใครมาเล่นก็เล่นได้เลยนะครับผมมันโคตรจะสนุกอะ ทุกคนครับผมต้องเอาเครื่องฟาร์มเงินก่อนนะผมจะได้มีเงินไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้หมายถึงในเกมอะไม่ใช่ในชีวิตจริงนะทุกคน นั่นแหละทุกคน คือกูเงียบแค่นั้นแหละเออแค่เงียบไม่เฉยอะเออแม่ง เงินเหลือเก้าร้อยบาทแม่ง ไม่เป็นไรครับทุกคน นี่ครับทุกคนมันเริ่มยาวแล้วใช่ไหมคลิปเนี่ย ถ้าใครไม่ดูใครดูไม่จบ ระวังโดนส้นตีนเน้นๆนะครับทุกคน ระวังโดนส้นตีนเน้นๆนะใครดูไม่จบอ่ะเออบอกไว้เลย นี่ครับตะกงเฮ้ยทุกคน ผมว่าผมจะสร้างอะไรตรงนี้ดีวะ เนี่ยเอ้ย ผมสร้างไอ้เครื่องฟาร์มเงินต่อดีกว่ามันจะได้มีเงินไปทำธุรกิจอย่างอื่นได้บอกไว้เลย นี่ครับทุกคน เบิ้งเรียบร้อย กดกระบาดออกเบิ้ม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 แล้วก็วางวางอย่างรวดเร็วบอกคนเร่งรีบครับทุกคนแล้วก็วางแล้วก็วางนะ แล้วก็ทำทางเข้าแล้วก็ทำทางเข้าแล้วก็ทำทางเข้าแล้วก็วางพื้นตรงนี้แล้วก็เปิดกดเปิดเปิ้งเรียบร้อยเสร็จลดราคาหนึ่งบาทพอ นี่ครับทุกคนมันก็จะเหลืออยู่ ลบแล้วอ่าลบแล้วนะครับทุกคน นะครับทุกคนมันก็ โอ้โหจากเล็กๆเพิ่มเติมมาประมาณสองสามเครื่องอะแหละนั่นแหละมันก็เพิ่มเติมมาประมาณหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เพิ่มมาประมาณหกเครื่องเล่นนะครับทุกคน แจ๋วใช่ไหมเลยนะครับทุกคนมันแจ๋วใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมเลย นี่ครับทุกคนเราก็จะมาทำต่อทำต่อทำต่อ ไม่มีคนเข้าสักทีวะ แม่ม เอ้ย เอ้ยเล่นหน่อยดีเดินหนีแม่งแล้ว มันเปิดมาก ครับทุกคนมาสองอันแล้วก็โป้งแล้วก็กดอะไรแล้วก็ใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิมแล้วก็ปึ้งแล้วก็เสร็จ แล้วก็วางตรงนี้ทางออกทางเข้าแล้วก็ปุ๊บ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  แล้วก็วางตรงนี้วางตรงนี้นะครับทุกคนวาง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 เรื่อยๆถ้าทุกคนครับผมวางเสร็จปุ๊บผมก็ลดราคาสองบาทนะครับทุกคนมันก็จะดีขึ้น ทุกคนหลังจาก ที่ผมเอเคลองเงินมาตอนนั้นอ่ะ กูจะพูดกูจะพูดตอนอดีตทำไมวะ ขึ้นมาจะขาดจังหวะจริงๆเลย เนี่ยทุกคน มีอะไรตามมั่งวะเนี่ยไม่มีเลย นี่แหละทุกคนโอ้โหดูฝั่งนู้นดิก็ว่าอยู่แหลก ทำไมแหลกวะทุกคนก็ว่าอยู่ โอ้โอ้ยเจ็บมือ ก็เออช่างมันนะครับ วันนี้มันจะมีคนเล่นหรือยังทุกคนครับไม่มีคนเล่นผมก็ อือหือทุกคน บ๊ายบายครับคลิปนี้ก็จบแล้วสร้างมาประมาณเจ็ดเครื่องเล่นนะครับทุกคนเพิ่มมาเจ็ดเครื่องเล่นทุกคน มาจบคลิปกันเลยนะครับทุกคนจบคลิปกันเลยนะครับ ผมมาสุดหล่อแห่งเบอร์น้ำมันอยู่แล้ว มาเลยจบคลิปตรงนี้เลยทุกคนนี่ครับมาจบคลิปตรงนี้เลย โอ้โห ใส่วางชื่อแป๊บนึงนะ ใส่ชื่อ ถ่ายคลิปเอาไปถ่ายคลิปเขียนคำด้วยเอาไปถ่ายถ่ายคลิป ถ่ายคลิปอยู่ไหนวะ ถ่ายคลิป เรียบร้อย เพิ่มราคาด้วย นี่ยี่สิบไปเลย อืมถ่ายคลิปเอาไว้ถ่ายคลิปนี่ นี่ครับทุกคนบ๊ายบายนะครับผมก็จะมาจบคลิปตรงนี้เลย เดินผ่านทำไมวะน่ารำคาญอ่ะทุกคนมาจบคลิปกันเลยนะครับตรงนี้ บ๊ายบายนะครับระวังหลังคุณไว้ดีแล้วคุณจะโดนเกตอนตีสาม บ๊ายบายนะครับทุกคนแล้วผมเจอกันใหม่นะครับดูกางเกงตัวละครผมสิโคตรเท่ทุกคนใส่หมวกใส่แว่นตาด้วย บ๊ายบายนะครับจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินกูไปละ ไปละ